ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดทิพย์เกสรนะ ตรง เอ่ออยู่ด้านหลัง มหาวิทยาลัยหัวเฉียว อ่า แต่แต่ลงมาลึกหน่อยนะ อืม แถวแถวบางโฉลง ข้างหน้าเป็นเซเว่น ข้างหลังจะเป็น ซี เจ มอ อันนี้เป็นด้านหน้า ด้านหน้าสุดก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ดูดิ ตลาดนี้ใหญ่มากอะ พันไทยคอฟฟี่ก็พันไทย พันไทยกาแฟก็มี พันไทยคอฟฟี่ ตลาด
พี่แนน ต้องไปบอกพี่แนนพี่แนนดีใจแน่นอน หลานสาวเขาได้เป็นเป็นดาว
นี่ทางเข้า โมมิชา สลัดผัก ข้าวขาหมูบะหมี่ มะพร้าวปั่นสด วัดคาเฟ่ ราดหน้ายอดผักก็มี ผลไม้ปั่น มีเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านนี้ขายดี วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูปิด นี่ ร้านชาตันหยงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา อืม ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของตลาดนะอืมฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็น ร้านขายพวกพลาสติกครัวเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้ขาย ขายส่งเหล้าบุหรี่ขนม พลาสติก พวกนี้จะเป็นร้านขายข้าว เนี่ยร้านผักเนี้ย ขายดีเหมือนแจกฟรีอ่ะ เออ เนี่ยเหมือนแจกฟรีเลย ตรงนู้นก็มี ร้านผักร้านอะไรเยอะเลย ของสด อ่ะยังมีอีกเพียบเลยข้างใน ก๋วยเตี๋ยวหมู คอฟฟี่ก็มีนี่ก็เตี๋ยวเรือ อันนี้อันนี้เบเกอรี่ ร้านอิสลามเกาเหลาเนื้อ ข้าวหมกไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยจั๊บเมืองอุบล กระเพาะปลาเยาวราชอืมก็ ของกินเยอะเนาะ ไก่มะระก็มีกล้วยทอด ก๋วยเตี๋ยวนำชัย กาแฟโบราณ ไก่ย่างห้าดาวแกงถุงก็มี อันนี้แกงถุง นี่ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย เนย ลูกชิ้น กุยช่ายลูกชิ้นทอด สลัดผัก อืม
โซดา
ไข่เกาหลี บาร์บีคิว มีร้านยำ แกงก็มี นี่ร้านข้าวแกง แล้วก็อ๋อเป็นร้านขนมจีน อืม ตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงครึ่ง ใกล้จะห้าโมง น่าประมาณเกือบห้าโมงแล้ว อืม เนี่ยของกินเยอะแยะเลย นี่ วาฟเฟิล นี่มาล่าข้าวแกงก็มี อืม ถั่วต้มข้าวโพด
ต้องเดินไปซื้อ
นี่ขนมไทย
อ่ะเดินมาทางนี้ก่อน
น้ำเต้าหู้ไส้กรอกเยอะแยะเลย เยอะมากอ่ะ อืมไส้พะโล้ก็มีไก่พะโล้เป็ดพะโล้ อืม เกี๊ยว ขนมจีบ น้ำเต้าหู้แล้วก็พวกของต้ม ทาโกยากิ
คนนะเดี๋ยวคนเหยียบนะลูก
อืม นี่ร้านยำ อืม ขนมเบื้อง อืมข้าวแกงแกงจืดพวกต้ม ไส้กรอก นี่ไข่นกกระทานะ กะหรี่ปั๊บมีก็มีขาย ข้าวเหนียวข้าวสุก นี่ พวกน้ำพริก ไม่ไม่ใช่พวกไอ้ แกงส้ม หมูทอดห่อหมก อืม นี่ข้าวแกง นี่หมูย่างหมูทอด อืมของกินเยอะอ่ะ อืม นี่ น้ำพริก นี่ไส้ทอดก็มี อันนี้ลาบ นี่พวกโปโล อันนี้พวกปลาทอด อันนั้นหัวหมู อืม หัวหมูไก่ทอด ขนมเบื้อง ให้ขนมโตเกียว อืมอันละห้าบาทเอง อืมร้านเค้กก็มี ซูชิก็มีนี่ข้าวปั้น อันนี้ร้านส้มตำ ร้านบีบีอ๋อร้านเครื่องสำอางร้านใหญ่เบ้อเร่อเลย เนี่ย ใหญ่เบ้อเร่อเลย อ๋อมีเครื่องเล่นให้เด็กเล่นด้วยอ่า อ่า ฮะ มีเครื่องเล่นให้เด็กเล่นด้วย อ๋อ วัดสันยังมีเลยนี่ที่นี่ อืมมีอุปกรณ์ให้ให้เด็กได้เล่นด้วย อืม โหต้องมีการขยายงานใหญ่โตเลยเนี่ย อืมตรงนี้ก็มีการต่อเติม ข้างๆก็เป็นหมู่ตึกมีร้านค้า อืม หมี่เซี่ยวก็มี ร้านไอศกรีมหมี่เซี่ยว อ่า ตรงนี้เราอยู่ข้างนอกนะที่จอดรถใหญ่มากอ่ะ ที่จอดรถใหญ่มากใหญ่ไปถึงตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้เป็นทางเข้าตลาดตรง ฟู้ดคอร์ทตรงนี้เป็นมือถือนะอ่าแล้วก็มีขาย ขายเสื้อผ้าด้วยข้างในจะเป็นตลาดสดกับฟู้ดคอร์ท นี่ มีมือถือขายด้วย เสื้อผ้าก็มี ตลาดนี้ใหญ่พอควรเลยนะอืม ไม่น่าใช้คำว่าใหญ่นะน่าเรียกว่าใหญ่ น่าใช้คำว่าใหญ่มากใหญ่พอควรน่าใช้คำว่า ใหญ่มาก อืม ที่จอดรถก็เยอะด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ที่จอดรถเพียบ เนี่ย มีร้านมือถือเป็นสิบสิบร้านเลย อืมแล้วข้างหน้าก็จะเป็น ซี เจ Mall แล้วก็ มีเซเว่นอืมเนี่ยมีร้านตัดผมด้วย ร้านขายอุปกรณ์เด็กเล่น อืม ก็มีร้านเครื่องสำอางใหญ่มากอืม ใหญ่มากอ่ะเนี่ยร้านเนี้ย